สวัสดีครับทุกท่านผมโค้ชโชคนะครับเป็นโค้ชสอนวิ่งออนไลน์นะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับการเทรดตลาด Forex หรือการลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่ผมไม่ได้มีใบอนุญาตนะครับก็แค่นำมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆเพื่อหา mindset ให้กับเพื่อนๆที่มาในแนวทางเดียวกับผมนะครับก็ผมไม่ใช่นักวิเคราะห์นะครับก็ถือว่าตัวเองดูกราฟแล้วก็อัดหน้าจอผ่านให้กับเพื่อนๆนะครับผมอาจจะเครื่องไม้เครื่องมือยังไม่มีนะครับผมก็อาจจะไม่ทำไม่ถนัดด้วยนะครับแต่ เวลามีจำกัดแค่นี้นะครับก็เพื่อนๆอย่าคิดมากนะครับผมเอาเท่าที่เอาได้เสียงชัดไม่ชัดก็ต้องคอยฟังเอาเองครับจะให้มาสรุปแค่สามนาทีแล้วไปซื้อเดี๋ยวคุณติดดอยคุณแก้พอร์ตไม่ได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมส่วนช่องทางผม TikTok นะครับเกือบ เก้าพัน กว่าคนเกือบ หนึ่งหมื่น ท่านนะครับตอนนี้ปลิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็น่าจะลงคลิปเกี่ยวคริปโตบ่อยนะครับก็ขอไปทุกคนด้วยที่ติดตามนะครับก็ให้มา YouTube นะครับถ้าเกิดว่าคนไหนติดตามจาก TikTok มานะครับผมก็ให้กด ให้กดตรงนี้นะครับผมพิมพ์ก็ว่าโค้ชโชคสอนวิ่งคริปโตก็ได้อาจจะจำยากสักหน่อยนะครับพิมพ์ว่าโค้ชโชคสอนวิ่งจะมาเจอช่องผมแน่นอนหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ นะครับก็ผู้ติดตาม หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ท่านแล้วนะครับผมแล้วก็คลิปวิดีโอมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คลิปนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตของราคา shibainu นะครับแล้วก็เหรียญต่างๆที่ผมสนใจหรือว่ามีแล้วประมาณนั้นนะครับผมนะครับมีแล้วก็พร้อมบอกว่าซื้อซื้อแล้วแต่แต่ผมจะขายตรงไหนเนี่ยมันแล้วแต่ผมนะครับก็วันที่ผมส่วนมากแล้วผมเป็นคนที่หาเหรียญอยู่ตลอดเวลานะครับแต่บางครั้งถ้าได้จังหวะผมก็เคลียร์เหรียญตัวอื่นที่กำไรนะผมก็ all in เช่นกันนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูของโบรกอ่า OKEX นะครับเพื่อนๆถามมานะครับโบรกนี้เป็นโบรกอะไรนะครับผม ก็เป็นโบรกเทรดนะครับมีขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าเป็นโบรกอันดับสองรองจาก Binance นะครับผมน่าจะมีหลายๆอย่างเพื่อนๆไปเรียนรู้นะครับมีการ stake มีการอ่ามีการออมมีการหลายๆอย่างนะครับผมลองไปศึกษาดูนะครับพอดีฟังก์ชันนี้เป็นบัญชีจริงนะครับผมก็ไม่อยากไม่สามารถที่จะเลื่อนไปให้กับเพื่อนๆดูได้นะครับผมแต่สิ่งที่จะบอกเพื่อนๆได้ว่านะครับ เนี่ยครับชัดเจนไหมครับ Star นะครับหลายคนกับนี่ณเวลานี้ก็ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วเมื่อคืนประมาณเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วนะครับ Star ตรงนี้มันเป็นอะไรบ้างเพื่อนๆไปดูนะครับ Star ผมก็หามาให้ดูแล้วนะครับ อยู่ใน OKEX นะครับว่ามัน Amazing แค่ไหนมันทำอะไรบ้างเนี่ยเนี่ยพิมพ์ว่า Star อย่าบอกว่าไม่รู้เรื่องนะครับคุณก็พิมพ์คำว่าอ่าเหรียญที่เราสนใจอ่า Star ผมพิมพ์มาแล้วอ่า Star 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 Token อ่าเราไม่รู้ใช่ไหมเรา copy ไปดูผมภาษาอังกฤษผมไม่ได้ผมกดแช่ไว้ผม copy หรือทำยังไงก็ได้แล้วแต่ไอ้ได้ข้อมูลมานะครับผมนะครับหรือมีวิธีง่ายกว่านี้อัดเสียงเป็นภาษาเนี่ยผมมาแปลปั๊บไหมมันบอกว่าอะไรภาษาไทย Star เป็นชุมชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แห่งแรก เป็นเจ้าของเดี๋ยวผมดูก่อนนะผมอัดหรือยังโอเคอัดแล้วเป็นเจ้าของโครงการพื้นที่เสมือน แบบกระจายอำนาจนะครับเป็นโทเก้นการกำกับดูแลระบบนิเวศนะครับสตาร์ซื้อขายนะครับยิ่งใหญ่ไหมครับซื้อขายและแลกเปลี่ยนดาวเทียมยานอวกาศที่ดินเสมือน ขณะสำรวจระบบสุริยะความเป็นไปได้ที่ไม่มีวันที่ไม่มีสิ้นสุดเนี่ยเพื่อนมันคลาสสิกไหมมันดูอะไรใหญ่ๆไหมได้ดูอะไรใหญ่ๆแบบนี้อนาคตมันต้องเติบโตแต่วันนี้คนยังไม่เห็นคุณค่าก็เหมือนกับคนผลิตจรวดแต่ว่าอาว่าบ้าสุดท้ายเป็นไงครับผมเนี่ยเราต้องมองแบบนี้คนผลิตหลอดไฟฟ้าหาว่าบ้าสุดท้ายคุณก็ใช้หลอดไฟฟ้าใช่ไหมครับถ้าใช้หลอดตะเกียบนะครับไม่ใช่ไม้ตะเกียบนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูของตลาด ตลาด Forex กันก่อนเลยนะครับตลาด Forex นะครับ Bitcoin นะครับตามที่ผมสันนิษฐานไว้ว่าจะต้อง อ่าคือคือจะต้องเป็นแท่งสีเขียวไว้ได้ถึงจะ rebound ขึ้นกลับนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับโอ้โหนะครับตำไส้เลยนะครับผมเนี่ยตำไส้เส้น trend line ที่ผมตีไว้นี่ลงมาเลยนะครับเนี่ยเนี่ย เอส หนึ่ง นะครับเส้น trend line เส้นนี้เมื่อคืนที่ตีไว้นะครับหลุด ห้าหมื่นแปดพัน ที่ตีไว้นะครับถ้าเกิดลงมานะครับหลุดหลุดหลุดอ่ามารับสุดก็ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับเดี๋ยวผมจะมาหาหลักการและเหตุผลผมขออนุญาตพูดถึงบิตคอยน์ภาพรวมก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเจาะลึกเหรียญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Dogecoin นะครับในฉบับของผมนะครับคลิปนี้อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับแต่ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับผมเอาเท่าที่เอาได้นะครับทำได้ที่ทำได้นะครับแต่บางตัวก็ต้อง จังหวะในลุกก็ต้องลุกนะครับผม อย่าวอกแวกหลายตัวแล้วก็ประคองพอร์ตนะครับสมมติมีหนึ่งแสนซื้อสักสามตัวสี่ตัวแต่อีกสองตัวขาดทุนอยู่ก็ต้องยอมขายทิ้งเพื่อมา all in กับตัวที่กำไรนะครับผมหรือไม่ก็รอพอร์ตรวมก็แล้วกันนะครับผมประมาณนั้น ผมจะขออนุญาตพาไปดู time frame ของ week นะครับ time frame ของ week เนี่ยเรียกว่า overbought นะครับเราก็พูดกันถูกทางมาตลอดนะครับว่า time frame ของ week นะครับมันจะยกตัวเป็นแบบนี้ time frame ของ month นะครับมันจะยกตัวเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับแสดงว่าฐานต่ำสุดอยู่ที่ตรงนี้จะยกไปแท่งเทียนก็จะยาวเกิน หนึ่งแสนดอลลาร์แน่นอนอย่างน้อยๆ แปดหมื่น ดอลลาร์ได้เห็นแน่นอนนะครับผมปีนี้นะครับ แปดหมื่น นะเห็นแน่นอนแต่สิ่งที่เป็นไปได้คือ หนึ่งแสน กว่าๆนะครับโอเคนะครับทั้งสองยอดยอดที่สองก็จะเป็นลักษณะของ สามหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ผมรู้นะครับผมดูกราฟอยู่ตลอดอย่ามาเถียงผมนะครับโอเคนะครับก็จะย้อนลงมาที่วันนี้คือ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ย่อแล้วนะครับแต่น่าจะย่อลงได้อีกนะครับในกรณีสมมติฐานถ้าดูกราฟ overbought ของการขึ้นลงขึ้นมากเกินไปนะครับสามารถลงมารับได้แถวแถว ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับนี่คือแนวทางของผมนะแต่ไม่ต้องตัดใจคนไหนที่แทงขึ้นอยู่ จะรู้สึก ปิดทิ้งออเดอร์ไม่ไม่ต้องนะเพื่อนๆนะแล้วคนไหนที่ซื้อ แทงลงอยู่นะครับก็อย่ามามั่นใจกับผมนะครับโอเคนะครับ เส้นสีแดงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ผมว่าน่าจะยากแต่น่าจะขึ้นแบบนี้มากกว่านะครับผมดังนั้นแล้วเส้น stochastic นี้น่าจะย่อลงมาก่อนอาจจะย่อลงมาก่อนแล้วก็ขึ้นกลับไปนะครับก็เหมือนกับตรงนี้นะครับที่ ห้าหมื่นสอง ย่อลงมาทุบลงมา สามหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็ขึ้น แต่ถ้าเกิดห้าหมื่น ห้าหมื่นสอง ทุบมาเก้าต้องทุบลงมาตรงนี้ เส้นจะลงตรงนี้ แต่กรณีนี้ไม่ใช่นะครับ เส้นมันขึ้นไปตรงนี้เลยนะครับผม โอเคครับ นี่คือกราฟของ Bitcoin กราฟ week นะครับ ก็ฟันธงว่าลงนะครับ ยังย่ออยู่นะครับ ยังย่ออยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดอ่ากราฟ Day หนึ่งหรือ เอส สี่ ขึ้นแรงก็จะขึ้นต่อนะครับส่วนสำหรับวันนี้ Day หนึ่งนะครับ Day หนึ่งก็ขึ้นพยายาม test อยู่ที่แนวต้านนะครับ แนวต้านเส้นนี้หมายความว่ามันขึ้นไปได้นะครับ อยู่บนแนวนี้ก็คือขาขึ้น แต่พอเกิดหลุดนี้เป็นเทรนขาลง แต่ขึ้นมาเนี่ยต้องชนเส้นนี้ เส้นสีแดงตรงนี้ครับ เนี่ยตรงเนี้ยชนไม่ผ่านนะครับ ต้องรออีกแท่งหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันลากผ่านที่ หกพันสามร้อย หกพัน หกหมื่นสามพันหกร้อย เนี่ย ถ้าเกิดมันลากผ่านได้ก็คืนกินขาขึ้นขาขึ้นนะครับ แท่งใหม่ก็จะดันขึ้นไปที่ หกหมื่นเจ็ดพัน หรือ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ได้ทันทีนะครับ เพราะว่าดูจาก time frame ของ Day หนึ่ง แต่ปัญหาก็คือตอนนี้ล่าสุดเนี่ยครับ เอส สี่ มันกดตัวย่อลงนะครับ กดตัวย่อลงนะครับ มีคนติดตามมามากเลยนะครับ ผมตอบไม่ทันแล้วนะครับ ทักมาขอบคุณ ทักมาดีใจ ขอบคุณครับ ยินดีทักเข้ามาได้เลยนะครับผม อ่า ช่วงนี้แนะนำถือเหรียญไหนดีครับ จะให้ผมแนะนำไงเนี่ย ผมพูด ผมไม่ใช่นักวิเคราะห์ที่จะแนะนำใครนะครับ ผมพูดคอจะฉีกแล้วว่าจีบะจีบะผม ผมใส่มันเต็มที่แล้วยังมาตัวไหนอีก แล้วไปหาเหรียญตัวอื่นอีก ไม่ติดตาม YouTube เลย ไม่ติดตาม YouTube เลย โอเคนะครับ ก็ให้ติดตาม YouTube ไว้นะ ผมบอกแล้วกดปุ่มกระดิ่ง คุณแค่กดถูกใจแล้วคุณหายไป คุณไม่เคยคอมเมนต์เลย พอไม่เคยคอมเมนต์เนี่ย เวลาผมลงคลิปใหม่ มันจะไม่เด้งนะครับ ผมบอกคุณไว้ก่อนนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดคนไหนคอมเมนต์แย่ๆเนี่ย ผมก็บล็อกทันทีนะครับ คุณหมด หมดชีวิตเลยนะครับ ผมไม่ให้โอกาสที่จะมาดูคลิปของผมนะครับ ถึงแม้ว่าดีไม่ดีผมไม่รู้ แต่ผมคิดว่าคุณพลาดอะไรสิ่งที่ดีๆไปอย่างแน่นอน เพราะผมลงทุนมาสิบปี คุณลงทุนมาสิบวันเนี่ย ผมมั่นใจเลยว่า ผมไม่แพ้ใครนะครับ แต่ความจริงใจให้ผมมีให้ทุกคนนะครับ โอเคนะครับ ก็ เอส สี่ นะครับ มีโอกาสกดตัวย่อลงมาได้นะครับ เพื่อนๆ มันเริ่มมาหาที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย แล้วนะครับ เพื่อนๆระวังที่ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ เขาอาจจะเด้งขึ้น อ่า เด้งขึ้นเพื่อลงต่อ แต่ว่าเส้น ถ้าเรามาดูเส้นตรงนี้นะครับ เนี่ย น่าจะเป็นอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ น่าจะไปต่อได้เช่นกันนะครับ ผมก็สองแง่สองงามนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวมาดูตามเฟรมของเล็กนิดนึงกับ เอส หนึ่ง นะครับ เอส หนึ่ง เอ็ม สามสิบ เอ็ม สามสิบ ก็ขึ้นนะครับ ก็น่าจะพยายามขึ้นไป test อยู่แถวๆแนวนี้ครับผม หกหมื่นสองพัน นะครับ ตำไส้อยู่นะครับ แต่ไม่มีแรงซื้อนะครับ แรงซื้อไม่มีนะครับ เพราะว่ามันมีแรงดันขึ้นไปแล้ว short sell ดันขึ้นไปแล้ว short sell นะครับ เนี่ยตำไส้สละตลาดเริ่มเริ่มเริ่มสวิงออกข้างนะครับ แล้วไม่มี volume นะครับ จะซื้อก็จะแทงขึ้นก็ขาดทุน จะแทงลงก็ขาดทุนนะครับ ตลาดแบบนี้เล่นยากนะครับผมนะ ต้องรอปัจจัยใหม่ๆนะครับผม โอเคนะครับ นี่คือทิศทางของ Bitcoin นะครับ ไม่ได้เจาะลึก แล้วก็ไม่ได้รู้ว่าไปไปทางไหนด้วยใช่ไหมครับ ผมก็ถูกต้องแล้วครับ ผมก็ลุ้นกันต่อนะครับ กรอบแคบๆอยู่ประมาณสัก หกหมื่นสองพัน นะครับ หกหมื่นสองพัน อยู่โซนนี้ นะครับ หกหมื่นสองพัน หกหมื่นสองพัน เท่าไหร่นะครับ ไปดูให้ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเกลี่ยเส้นที่ผมตีเส้น trend line ไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ตีเส้น trend line ไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับผมก็ถ้าเรามาดู time frame day นะครับ time frame day เนี่ยพยายามจะ take ขึ้นไปที่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับพยายามกดเส้นสีแดงตรงนี้นะครับเส้นสีแดงตรงนี้นะครับพยายามกดอยู่แต่น่าจะผ่านไปได้ถ้าดูลักษณะแบบนี้นะครับหกหมื่น หกหมื่นสามพันสามร้อยก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ทั้งนี้ถ้าเกิดว่าตลาดขึ้นแรงตอนนี้ หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ หกหมื่นหนึ่งพัน ถามว่าถ้าตลาดบวกสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกหมื่นสามพัน จะไปที่ราคาเท่าไหร่ โอ้ย หกหมื่นสามพัน วันนี้ หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ บวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็น หกหมื่นสองพันแปดร้อย ตีว่า หกหมื่นสามพัน นะครับที่เขาสามารถขึ้น test ได้แต่ถ้าเกิดโชคดีตลาดบวกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ หกหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยตลาดได้วางแผนไว้แล้วนะครับไปที่แนวต้านพอดีเลยนะครับผมลองดูนะถ้าเกิดลบก็ถ้าเกิดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ หกหมื่นหนึ่งพัน ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเราต้องรู้ว่าเออวันนี้บิตคอยน์สามารถลงลึกสุดได้เท่านี้ ห้าหมื่นสี่พัน เก้าร้อย ประมาณนี้ครับจิตวิทยานะครับ โอเคนะครับผม ก็ลุ้นกันต่อนะครับลุ้นกันต่อวันนี้ถ้าเป็นกราฟ day ทั้งวันเนี่ยผมมองขึ้นนะครับมองขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมก็เป็นแท่งสวยๆเขียวๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆสันนิษฐานไว้ว่าตรงนี้ลักษณะตรงนี้นะครับ อ่าไม่มีใครมาเจาะแบบคุณแบบนี้แบบหนึ่งเดียวในประเทศไทยหรอกครับผมนอกจากว่าคุณเสียค่ากลุ่มนะครับโอเคนะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ก็คิดว่าเส้นนี้ตัดแล้วนะครับเส้นผมใช้เส้น Stochastic Shortcut นะครับผมเมื่อมันตัดขึ้นแนวระดับยี่สิบนี้ผมก็กดซื้อเมื่อมันตัดลงนิดหน่อยหรือเริ่มตัดหรือว่าเหนือแปดสิบมากๆผมก็แทงลงมันก็ลงมาแทงลงมันก็ลงมาตอนนี้มันจะขึ้นใช่ไหมครับผมก็แทงขึ้นออเดอร์เรียบร้อยแล้วมันก็ขึ้นตอนนี้ขึ้นมาแค่ตรงนี้แต่ยังไม่ถึงตรงนี้แสดงว่ามันต้องขึ้นไปที่ หกหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วก็สูงอาจจะย่อลงอีกก็เป็นธรรมดานะครับเพื่อนๆโอเคนะครับวันนี้ทั้งวันขึ้นต่อนะครับแต่ระวัง time frame เอส สี่ นะครับ เอส สี่ เอส สี่ ถ้าเลื้อยลักษณะแบบนี้นะครับก็มีโอกาสไปต่อได้เช่นกันนะครับ เอส สี่ นะครับเพราะว่าถ้าเราลักษณะถ้ามันเลื้อยนะถ้ามันเลื้อยปกติถ้าไม่เลื้อยมันลงแบบนี้ใช่ไหมครับถ้าไม่เลื้อยนะครับถ้าไม่เลื้อยมันลงแบบนี้ใช่ไหมครับลงแบบนี้นะครับถ้าไม่เลื้อยมันลงแบบนี้นะครับแต่กรณีเลื้อยนี่ใจจะขาดนะครับนี่เลื้อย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 ขึ้นเลื้อยขึ้นใจจะขาด คิดว่าลงแล้วแทงลงก็ขายขาดทุนตอนนี้อีกถ้าเกิดว่าเส้นนี้มันเลื้อยเลื้อยเลื้อยเนี่ยใจจะขาดก็คือดึงขึ้นไปหกหมื่นเจ็ดพันนะครับผมฟันตรงประมาณนี้นะครับไม่มีใครมาทำให้คุณดูแบบนี้แน่นอนนะครับผมเพราะเขามีวิชาการผมไม่มีวิชาการผมใช้ประสบการณ์ตัวเองนะครับผมแนวต้านนะครับผมสำหรับ time frame สั้นๆต่อจากนี้ที่จะเจอนะครับผม หกหมื่นสามพัน นะครับแล้วก็ลุ้นกันต่อที่ หกหมื่นเจ็ดพัน กันเลยนะครับเพื่อนๆเราไม่สนใจนะครับบิตคอยจะไปไหนก็ช่างแต่ตัวของเราที่ถือทุกๆตัวทุกตัวกำไรหมดแล้วนะครับต่อให้มีร้อยตัวแล้วก็มามา all in กับตัวเหมือนเช่นที่บาหรือว่าตัวไหนก็แล้วแต่นะครับเราก็จะกำไรโอเคครับบิตคอยไปต่อนะครับผมก็ฟันธงนะครับหยาบหยาบนะครับลุ้นกันต่อนะครับผมสักอ่าหกหมื่นเจ็ดพันก็แล้วกันนะครับวันนี้คำๆไอ้ทายให้ผิดบ้างนะครับผมหน้าทายถูกก็ไม่ได้นะครับมัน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 ไม่ได้อะไรนะครับผมนะครับไปต่อนะครับโอเคนะครับนี้เนี่ยครับกราฟนี้สีแดงนะครับ นะครับก็ยาวไปเลยนะครับผม หกหมื่นหกพันแปดร้อยนะครับโอเค ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับโอ้โหไปแล้วนะครับไม่เป็นไรไปดูตัวอื่นดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับเป็นของในชิบะอินุนะครับมีการปรับตัวย่อลงมาแล้วนะครับเพราะว่าเจ้าอาจจะลากบิตคอยกลับไปกลับมานะครับแต่บางครั้งคงไม่เกี่ยวบิตคอยเพราะมันขึ้นกับด้วยตัวเองได้แต่จงอย่าลืมนะครับมันขึ้นมาหลายร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆก็มีการปรับฐานบ้างก็เป็นธรรมดานะครับผมเดี๋ยวผมจะไปดูกราฟของใน โอ เค อี เอ็กซ์ หน่อยนะครับ โอ เค อี เอ็กซ์ นะครับ โอ เค อี เอ็กซ์ นะครับเอ่อนี่คือน้องหมาต่างๆนะครับผมไม่ใช่ว่าจะเป็น Dogecoin นะครับ Dogecoin ก็เพื่อนๆลองศึกษาดูนะบล็อกนี้ดีหรือไม่ดีต้องศึกษาต่อนะผมรู้แค่ว่าผมฝากได้แต่ถอนไม่รู้ผมถอนยังไงผมฝากแบบ พี ทู พี นะครับผมต้องเสียเงินนะครับผมฝากไป หนึ่งหมื่น หักไปผมสามร้อยนะครับบัก หนึ่งแสน ก็หักไปหลักหักหลักพันนะครับผมเนี่ยผมทำไม่เป็นจริงๆนะครับผมจะให้โอนเหรียญยังไงนะครับเพื่อนๆลองลองลองบอกบอกผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าจาก Binance โอนเข้า โอ เค อี เอ็กซ์ โอ เค อี เอ็กซ์ โอนเข้า Binance หรือ Bitkub หรือว่าเหรียญต่างๆโอนแบบไหนนะครับได้ถูกนะครับต้องซื้อยังไงก่อนฝากบอกด้วยนะครับโอเคนะครับหนึ่ง Dogecoin สองชิบะสามกิสะ คิสึสี่ Akita เหรียญอีลอนและ Babydoge นะครับแล้วก็ ส่วนนี้ Star นะครับฝันใจนะครับเดี๋ยวไปดูเจาะลึก Star ก่อนนะครับไปแบบเร็วๆนะเพราะเพื่อนๆไม่ได้ซื้อนะครับผมบอกคุณแล้วผมบอกคุณแล้ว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 วันแรกเลยนะครับที่เข้าตลาดผมบอกว่าเออมันติดลบอยู่นะมันเข้าตลาดวันแรกนะครับเพื่อนๆลองศึกษาดูให้ดีนะครับเข้าตลาดวันแรกอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุบเลยเล่นเลยทุบเลยได้แล้วผมได้ราคาหนึ่งนี่หนึ่งสี่สี่ศูนย์ผมได้หนึ่งราคาหนึ่งห้า สามร้อยแล้วก็ตั๋วลงมาตั๋วลงมาตั๋วลงมาจนได้ราคาต่ำสุดอยู่ก้นบึงตรงเนี้ยต่อให้มันลงมาตรงนี้ผมก็ไม่เสียใจแต่ถ้าเกิดมันลงมาแค่ตรงนี้แล้วมันไปกลับแบบนี้ครับนั่นคือเป็นปัญหาของผมนะครับสุดยอดไหมครับเพื่อนๆคนไหนได้เข้าไหมครับผมว่าน่าจะมีหลายคนที่เข้านะครับแล้วพยายามดิ้นรนที่สมัคร โอ เค อี เอ็กซ์ แล้วจะเข้าตามผมนะครับก็สมน้ำหน้านะครับผมตั้งกำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับอย่างน้อยๆก็มากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะครับตอนนี้มากกว่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่รู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆคำนวณดูนะแต่ละคนนะครับเป็นเท่าไหร่แต่ตอนนี้เรา จัดไปนะครับราคาไกลๆนะครับคิดว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ สี่ตัวนะครับมีโอกาสหายหายไปได้เลยเช่นกันนะครับอาจจะพร้อมกับชิบะได้เลยนะครับผมลองดูนะครับนะว่าจะอะไรจะขึ้นแรงกว่ากันนะครับผมโอเคนะครับมีการทุบลงมานะครับโอ้โหนะครับมีการทุบลงมานะครับ โอเคครับนี่คือเหรียญสตาร์นะเพื่อนๆไปดูนะต่อไปก็จะเป็นของนี่คือน้องหมาตั้งหลายเพื่อนๆไปดูกันเอาเองผมทำคลิปไปแล้วนะครับว่าตัวที่ถูกที่สุดของตลาดเหรียญหมามันก็ได้ขึ้นตามมาหมดแล้วตัวนี้ที่จำเป็นลบมากเพราะวันก่อนขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่าตัวนี้ยังถูกนะครับยังถูกกว่านะครับสามตัวนี้หนึ่ง สอง สามนี่คือถูกถูกกว่าชิบะถูกกว่าโดสคอยนะครับที่เพิ่งเข้าตลาดนะครับ Babydoge ด้วยนะครับผมลองดูนะ ผมจะไปดูกราฟของใน Binance ดีกว่า Binance นะครับ ขอไปดู Doge Dogecoin ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็แวบไปดู Shiba Inu นะครับ Dogecoin ก็ ขึ้นไปเมื่อวาน โอ้จุดสามสี่เลยเหรอครับ พุ่งไปนะครับ โอดมาก ศูนย์จุดสามสี่ นี่น่าสิบเอ็ดบาทเท่าไหร่ไม่รู้ สิบเอ็ด ศูนย์จุดสามสี่ ผมก็ยัดคำนวณในของนี้หน่อยนะ ศูนย์จุดสามสี่ เป็นเงินไทยเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆเราไปคูณสามสิบสองก็ได้ คูณสามสิบสามก็ได้ไม่แน่ใจเงินบาทเท่าไหร่ เอาใน Google ล่าสุดแล้วกันนะครับ ราคาจะดิฟเหวี่ยงอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ศูนย์จุดสามสี่ ที่เป็นดอลลาร์นะครับ โอเค จะเป็นลักษณะ โอเค ศูนย์ ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์สามสี่ ไหนอ่ะ จุดสามสี่ดอล แป๊บนะครับเพื่อนๆขออนุญาตคิดก่อนว่าเป็นนัดเป็นเท่าไหร่ สิบเอ็ดบาทสองแปดนะครับ ประมาณ สิบเอ็ดบาทสองแปดนะครับ เพื่อนๆลองดูแบบนี้นะครับ โอเค ก็ Dogecoin นะ สิบเอ็ดบาทสองแปดนะครับ แนวต้าน สิบเอ็ดบาทห้าศูนย์นะครับ ก็ถ้าผ่านไปได้ก็บินยาวแล้วครับทีนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ Dogecoin สวยงามมากนะครับ กราฟเดือนนะครับ มันพร้อมที่จะเต็มสูบเต็มลำนะครับ ยี่สิบสี่บาท มันแก้อันโนเนกุกกิกกุกกิกนะครับ มันไปแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ สามดอลลาร์นะครับผมฟันธงเลยนะครับผมสำหรับผมนะครับ ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว เพราะหลายแสนโดสนะครับผม มันก็จัดไปนะครับ นะครับ โอเค นี่คือตรงนี้นะครับ คุณจะเยื้องลงมาทำไมในในในเมื่อคุณขึ้นกลับ ในเมื่อในเมื่อคุณจะขึ้นต่อนะครับ นะครับ ในเมื่อคุณจะขึ้นต่อนะครับ สิบเอ็ดบาทห้าสิบนะครับ เมื่อผ่านได้ก็บินยาวแล้วนะครับ ถ้ารับก็ประมาณสัก อ่า เก้าบาท เก้าบาทพอดีนะครับผม แปดบาทเก้าสิบนะครับ จะเป็นแนวรับนะครับ นี่คือของ Dogecoin นะครับ อันดับ Dogecoin อยู่ที่อันดับที่ไหนโอเค อันดับเก้านะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูอันดับชิบะ ชิบะเคยมา test ที่อันดับเจ็ดแปดแล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค ชิบะนะครับ Dogecoin ก็สงสัยชิบะต้องแซงอีกนะครับ แต่ไม่เป็นไร เรารักทั้งสองตัว เรากำลังสองตัว ตัวไหนก็ได้ มีลูกสองคนก็รักกันเท่ากันนะครับผม นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงก็คือลูกนะครับผม โอเคนะครับ ก็ชิบะย่อลงมานะครับ ถามว่า อ่า ผมถามว่าชิบะนะครับ เดี๋ยวไปดู เอ ดี เอ หน่อยนะครับ เอ ดี เอ อันดับ เอ ดี เอ ก็อันดับห้านะครับ เพื่อนๆนะครับ อ่า เอ ดี เอ นะครับเว็บดู เอ ดี เอ สั้นๆก่อนนะ ผมไม่ได้เจาะลึกนะครับ เดี๋ยวไปดูชิบะนะครับ เอ ดี เอ ก็ผมไม่รู้จะพูดยังไงกับเพื่อนๆนะครับ ผมก็คิดว่าเป็นราคาที่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาอาจจะมีโอกาสลงมาเล่นอยู่แถวๆหนึ่งบาทสี่สิบนะ หนึ่งบาทสี่สิบเป็นราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ตลาดขาขึ้นต้องไปที่จริงก็ไปแล้วนะครับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เอ ดี เอ นะครับ ช่วงที่ตลาดบิตคอยน์ลงหนักนะครับ เอ ดี เอ ลงมาเหลือ สามสิบ แล้วช่วงบิตคอยน์ยังขึ้นอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสามพัน นะครับผม เอ ดี เอ ขึ้นไป แปดสิบ ทำ new high ที่เดิมแล้วสุดท้ายลากไปร้อยแล้วบิตคอยยังไม่ไม่รู้จักถึงไหนเลยนะครับยังไม่ถึงยังไม่ถึง หกหมื่นสองพัน เอ ดี เอ หนึ่งร้อย แล้วสุดท้ายทุบลงมาตอนนี้เขาก็ขาย เอ ดี เอ ทำกำไรมาเข้าบิตคอยพอบิตคอยลากไปสูงสุดท้ายขายบิตคอยมาทำกำไรเก็บน้องหมาเก็บชิบะหรือว่าเหรียญอื่นๆต่างๆนานานะครับทีนี้แรงซื้อชิบะมันมาจริงนะครับมันไม่ใช่มาเล่นๆด้วยปากลอยๆนะครับมาจากแรงซื้อแรงขายจากฝั่งต่างประเทศไม่ใช่ของพี่ไทยเรานะครับผมพี่ไทยเราต้องซื้อตอนหนึ่งบาทนะครับผมนี่คือคนส่วนมากเพราะรอแต่ข่าวรอแต่ YouTube รอแต่ต่างๆไม่เคยได้ศึกษาเลยนะครับผมนะครับต้องมาศึกษาต่อนะครับ นะครับ เอ ดี เอ ข้อสู้ต่อไปนะครับผมผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับก็คนไหนซื้อก็ลงทุนก็โอเคนะครับเป็นเหรียญที่ดีแต่ผมเลือกเหรียญที่ทำกำไรให้ผมมากกว่านะครับผมบอกเสมอว่าจะให้ผมลงทุน Bitcoin Ethereum ทัวดีๆแต่ผมขอเลือกลงทุนชิบะอินุให้ได้ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ง่ายกว่าข้อง่ายกว่าจริงๆด้วยที่ผมพูดมาไม่กี่วันมันก็มาแล้วนะครับเอาเป็นว่าวันนี้รับหยาบๆของชิบะจากใจนะครับเอาเส้นนี้ก่อนนะครับเส้นก่อตัวหนาแน่น ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ถ้าเกิดมันลงมานะครับถ้าเกิดมันลงมา สามพันเจ็ดร้อย ในกราฟของหนึ่งวันแต่ตอนนี้มันพยายามไล่เลี่ยอยู่แถวๆเส้นตรงนี้นะครับเส้นสีเหลืองเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับเพื่อนๆเหลืองนี้พยายามไต่ให้ได้นะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นลงอีกแท่งหนึ่งแล้วก็อาจจะขึ้นกลับก็ได้อาจจะลงได้ตรงนี้ก็คือ สองพันแปดร้อย เป็นไปไม่ได้นะครับ สองพันแปดร้อย นะครับเพราะว่ามันมีปัจจัยขึ้นมาเดี๋ยวผมขออนุญาตดูของ time frame เอส สี่ โอเคนะครับเขาจะพยายามมา test อยู่เส้นเส้นนี้อีกครั้งหนึ่ง ที่ราคา ศูนย์ สี่ ตัว ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ตัว ห้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับหรือ ห้าพัน ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับแนวรับที่เขาจะลงมา test ได้นะครับโซนนี้ แต่เขาต้องอาศัยออกข้างแบบนี้บ้างนะเพื่อนๆต้องไต่อยู่ในเส้นนี้พอขึ้นไปเหนือเส้นโดนตุ๊บนะครับ เขาอาจจะ sideway อยู่แบบนี้ก่อนนะครับ อาจจะ shoot ขึ้นไปแต่ถ้า sideway ลงแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับแต่สำหรับคนที่ดอยอยู่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับถ้าคุณซื้อสะสมนะครับเดี๋ยวมันก็ต้นทุนคุณที่สูงลงลงมามันจะลงมารับที่ต้นทุนคุณต่ำนะครับผมประมาณนี้นะครับ เอส หนึ่ง นะครับ เอส หนึ่ง นะครับก็ยังลงนะครับอยู่แนวนี้นะครับเพื่อนๆแนวนี้นะครับแนวรับอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย หกสิบเอ็ด นะครับส่วน time frame เอ็ม สิบห้า นะครับ rebound ได้หรือเปล่ามาดู time frame เล็กก่อนนะครับ time frame เอ็ม ห้า นะครับ เอ็ม สาม โอเคนะครับ เอ็ม สาม ก็ตามจุด กลับตัวนะครับก็น่าจะขึ้นไป test อยู่แถวๆ หกพันเจ็ดร้อย ได้นะครับเดี๋ยวมาดูต่อนะครับว่าแท่งนี้มันขึ้นมาเด้งขึ้น หรือเด้งขึ้นเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ volume หายหมดแล้วนะครับหลักพันนะครับหลักพันหายหัวไปไหนหมดแล้วนะครับหลัก หนึ่งพัน นะครับหมดแล้วนะครับเพราะราคามันแพงนะครับไม่มีเลขตัวเลขขึ้นมาเนี่ยปกติเมื่อก่อนมีแบบนี้นะครับมีสองมีสามมีห้าเพราะมันแพงแล้วไงทำไมถึงแพงแล้วไงเพราะว่าก่อนหน้านี้ หนึ่งพัน บาทซื้อได้สี่ล้านหน่วยแต่ตอนนี้ หนึ่งพัน บาทซื้อได้ประมาณหก เจ็ดแสน ห้าแสน หกแสน เจ็ดแสนแล้วนะครับประมาณนั้นนะครับผมขึ้นมากี่เท่าตัวนะครับ แต่เพื่อนๆอาจจะซื้อ หนึ่งพัน หน่วยอาจจะได้เป็นหก เจ็ดล้านแปดล้านสิบล้านก็ได้นะครับตอนนี้มันราคาถูกๆมากนะครับผม แต่เรามากันจากโซนนี้นะครับเพื่อนๆที่ติดตามผมนะมาจากโซนที่ เรามาจากกันตรงนี้นะครับ เนี่ยเราปัญหาของเราคือเราไม่ได้ทนทรมานอยู่หลายเดือน แต่เรามาเข้าอยู่โซนนี้ แล้วพุ่งเลยนะครับ สองสาม วันพุ่งเลย นะครับ ก็ sideway บ้างนะครับ ย่อลงมานะครับ ลึกสุดก็เป็นโซนนี้ นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เพื่อนๆก็พยายามประคองพอร์ตดีๆนะครับ อย่าเข้าเข้าออกออกอย่าเอานิสัยเงินอ่าหนึ่งหมื่นบาทไปเข้า future ก่อนให้ได้กำไรมาหนึ่งแสนแล้วก็มาเข้าชิบะเพื่อ all in สุดท้าย ถ้าเกิดคุณไม่ขายไม่เล่นเงินพอร์ตไม่แตกนะครับ หนึ่งหมื่นนั้นคุณอาจจะได้ มากกว่า หนึ่งแสนในวันนี้นะครับ ลองตัดสินใจดูนะครับ ก็ลุ้นใน rebound ต่อนะครับ โอเคนะครับ ตาม frame ของอ่าหนึ่งนาทีนะครับ โอเคกดลงนะครับ เอ็ม สาม มันหลอกผมหรือเปล่านะครับ โอเค เอ็ม สาม กดอีก โอ้ย่อแล้วครับ ย่ออีกนะครับไม่ volume ฝั่งซ้ายไม่มีคนรับเลยนะครับ ไม่มีคนรับเลยนะครับ ก็น่าจะพรวดนะครับ พรวดลงนะครับ เนี่ยปกติถ้าเกิดมี volume สิบล้านอะไรมารับตรงเนี้ยหนึ่งหมื่นล้าน แบบนี้มันจะมีแบบแรงรับเต็มที่ แต่นี้คือปล่อยให้พรวดเลยนะครับ ก็มีการต่อตอ staking ออกมาแน่นอนเลย แล้วก็เทขายนะครับ นะครับ ตุ๊บแล้วนะครับ ลงแล้วนะครับ ผมสำหรับอาชิบะอิโนะนะครับผม ก็ถามว่าแนวรับตรงไหนนะครับ ผมดูแนวรับ time frame เอส หนึ่ง ก่อนนะครับแนวรับตรงนี้ เอส หนึ่ง นะครับ พยายามอยู่ในแนวรับอยู่ที่ราคา ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด โซนนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับเกณฑ์ guideline แต่ผมก็ซื้อเมื่อวาน ถ้าซื้อเมื่อวานก็เกือบ แปดพัน ก็ดอยแล้วนะครับ แต่โอเคต้นทุนผมทำผมก็กล้าซื้อได้นะครับ อ่าโอเคนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ แนวรับ เอาเป็นว่า ห้าพันเจ็ดร้อย ก่อนนะ ถ้าเกิดว่ามันลงมา test นะครับ ถ้าหลุดนี้ก็คือลงอีกนะครับ แต่ถ้าไม่หลุดก็พยายามรักษาฐาน หนึ่ง สอง สาม ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผมนะครับ ก็หวังว่าให้เด้งกลับนะครับ โอเคนะครับ เป้าหมายก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับ ศูนย์จะหายหนึ่งตัวจะเป็นไปได้หรือไม่ก็ฝากติดตามไว้นะครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็เราลุ้นกันต่อไปนะครับผม ยังไงก็ลงลงเรือลำเดียวกันแล้ว ท่านจะขายตรงไหนก็ไม่ว่ากัน แต่ตอนนี้ทุกคนกำไรนะครับ เอ่อข้อฝากดันช่องผมหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดช่วยดันช่องผมเนี่ยอาจจะทำให้คนติดดอยน้อยลงนะครับ เพราะที่ผ่านมาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราปาไปด้วยการตลาดจะขึ้นจะลงแรงหนักแค่ไหนผมก็พยายามจะทำคลิปนะครับผมแล้วก็ให้มีแนวทางเป็นจริงมากที่สุดนะครับ แต่พวกคุณเนี่ยชอบอะไรที่มันหลอกล่อเออไปจะสองดอลสามดอลโพสต์ปกหน้าแรกนะครับ แล้วคุณชอบไปดูนะครับ แต่นะครับ แต่ไอ้ประเภทที่แบบปกไม่สวยหรือไม่ก็ลงแบบแบบหน้าจอแบบนี้เลย คุณก็ไม่สนใจนะครับผมนะครับ นั่นแหละพวกเราพยายามจะทำปกทำไมผมทำไม่เป็นนะครับ แต่พยายามที่แบบอ่าถ้าหลอกล่อว่าไปสองดอลสามดอลสี่ดอลร้อยดอลเนี่ยนะคุณชอบหนักหนาไอ้พวกนี้ชอบจริงๆเลย ชอบเข้าซื้อนะครับ แต่ไม่รู้นะครับไอ้อะไรที่ไม่สวยงามบางครั้งคำพูดคำจามันอาจจะดีก็ได้นะครับผมนะครับ วิชามันไม่จำเป็นต้องเหมือนบางคนวิชาการมากหลักการเยอะสองบวกสองได้สี่แล้วไม่ทำไมไม่หนึ่งสี่ครั้งบวกกันอ่ะมันก็ได้เหมือนกันนะอยู่ที่มาที่มาที่ไปวิธีการคิดไปผมอยู่ภูเก็ตผมไปเชียงใหม่ เราอยู่ที่ว่าเราจะเลือกไปแบบไหน ถ้าเราเลือกไปเฟอร์รารี่ขับเร็วๆนะครับ อาจจะคว่ำก่อนก็ได้นะครับผมนะครับ แต่อาจจะไปครึ่งทาง เราอาจจะไปช้าๆรถเดินช้าๆ แต่เราอาจจะจอดพักผ่อนนะครับ แต่ยังไงเราไปต่อถึงกรุงเทพ ถ้าเกิดคุณกลับรถจากภูเก็ตไปไป กรุงเทพงานอันตรายนะครับ ไม่ว่าจะไป รถใช่ไหมครับ สุดท้ายคุณก็ต้อง ไปถึงอาจจะง่วงนอนได้เลยนะครับ อันตรายมาก แต่ถ้าเกิดคุณไปครึ่งทางคุณจอดพักคุณจิบกาแฟแล้วก็เริ่มต้นใหม่นับใหม่อ่าไปถึงเทพคุณจะไปได้ง่ายกว่า แต่ช้ากว่าแต่ปลอดภัยนะครับ แล้วแต่เหมือนกันเราวิ่งต้องวิ่งแบบมาราธอนนะครับ มันจะทำให้เรามีความมีระเบียบวินัย แล้วก็มีการวางแผนในการซ้อมเนี่ยเทรดก็เหมือนกันลงทุนเหมือนกันมีการวางแผนว่าเงินเข้ามาจะเอาไปลงทุนออมไหมหรือว่าจะซื้อหรือว่าจะทำไงมีการจัดสรรปันส่วนนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องรีบไปโรงพยาบาลนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับผมนะครับเป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับ ก็ลุ้นกันต่อนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ เมื่อสามวันก่อนเรายังอยู่ที่ สองพันแปดร้อย อยู่นะครับ ตอนนี้มัน หกพัน ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าวิ่งแป๊บเดียวนะครับนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกดดันมากๆนะครับผมนะครับ แต่ปัญหาของคุณนะครับ เข้าตัวโน้ไปออกตัวนี้สุดท้ายติดดอย คุณประคองพอร์ตให้ดีใจดีกว่านะครับนะครับ แค่เสียดายกำไรอยู่แล้ว ถ้าลงมาถึงต้นทุนก็ไหนๆเราซื้อก้อนแรกมันวัดกันอยู่แล้วว่าเราต้องต้องแพ้ยอมก้อนแพ้ก้อนนี้ หนึ่งพัน บาท หนึ่งแสน บาทเรายอมแพ้แต่ถ้าเกิดถูกทางขึ้นมา หนึ่งแสน บาท อาจจะพุ่งพุ่งตอนนี้ไปเป็น หนึ่งล้าน ถ้าเกิดมันย่อลงมา ห้าแสน ก็ต้องเสียใจนะครับ แต่ถ้าเกิดย่อลงมาติดลบหรือขาดทุนหายไปจากโลกนี้ก็ชีวิตนี้แสดงว่าพังแต่ว่าคุณคงไม่โชคโชคร้ายแบบนั้นนะครับ เพราะว่ามันขึ้นไปหนึ่งทุน หนึ่งแสน ขึ้นไป หนึ่งล้าน ถ้าขายก็จบนะครับ ถ้าคุณมาย่อใหม่ ซื้อคุณอาจจะได้หน่วยเพิ่ม แต่ถ้าเกิดมันไม่ลงอ่ะมันไปต่อนะครับโลกลงทุนมันไม่ง่ายนะครับผมมันไม่ง่ายนะครับ ประสบการณ์เท่านั้นที่จะช่วยให้คุณแข็งแรงนะครับผม โอเค time frame หนึ่งวันนะครับ ถ้าเป็น time frame หยาบหยาบใหญ่ๆนะครับผมก็จะเป็นลักษณะตัวนี้ สามพันหกร้อย นะครับ สามพันหกร้อย นะครับ ถ้าเกิดเขา test ลงมานะครับ time frame หนึ่งวันนะครับ แต่ภาวนาอย่าให้ลงมานะครับ ให้มาลงแค่ เอส สี่ ตรงนี้ก็พอนะครับผมที่ ห้าพันเก้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ทุกที่ผมพูดนะครับ กลับไปกลับมาเพราะว่าเราพูดพูดเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนที่ได้จังหวะที่จะเข้าก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผม โอเค คลิปนี้ผมต้องขอจบไปก่อนนะครับ ก็ชิบะอินุมาตามคาดตามเป้าหมายที่มัน อ่า market cap ต่อถึงแม้ว่าอาจจะไม่ไปถึงที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือศูนย์หายไปตัวหนึ่งนะครับ แต่ทุกคนกำไรนะครับ อย่าโฟกัสอะไรกับมันมากถึงกับสิ่งที่ผมพูดนะครับ ให้เอาหลักการไปใช้มากกว่านะครับ วันนี้นะครับหวังว่าจะดันขึ้นไป เจ็ดพัน นะครับลุ้น เจ็ดพัน กันก่อนนะครับสำหรับสำหรับผมนะสำหรับผมแล้วก็ถ้าเกิดไป เจ็ดพัน ได้ แปดพัน ได้ก็ลุ้นกันต่อไปที่ศูนย์หายหนึ่งตัวนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังจบนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ